สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จัดเครดิตกันเข้ามาที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะมีเศษ ยี่สิบเจ็ด บาทด้วย เออ เป็นไงล่ะ <laughs> อ่ะทุกคนขออนุญาตขยับ bet นะอ่ะ ขอเล่น bet สามสิบ บาทแล้วกันวันนี้เนาะอ่ะ มาดูกันว่า bet สามสิบ มันโอเคไหมแต่ว่า scatter อืมไม่ลง นึกว่าจะมาเร็ววันเนี้ย ยังไง ปึ๊บปึ๊บ อืม คือเราจะเอา เทอร์โบออกดีนะทุกคน เราเร่งเกินไปหรือเปล่า แต่ส่วนมากส่วนตัวชอบเล่นก็ใส่เทอร์โบอย่างเงี้ย ตลอด มังกรเขียวโอ้ ไม่มาอ่ะเอาออกมาขอลองสัก สิบรอบไป มาดูกันว่าเอาออกแล้วมันจะเป็นยังไงนะกับ bet สามสิบเนี่ยรอดไหม จะรอดหรือเราจะร่วงไอ้เขียวโอ้ยสองรอบแล้วปะมังกรเขียวไม่ลงอ่ะ เหลือหกรอบ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะขอเกมกันเข้ามานะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ อยากจะตามเล่นให้นะทุกคนนะเผื่อแบบว่า เบื่อกันแล้ว เบื่อเกมมาจองกันแล้ว อยากจะเปลี่ยนเล่นเกมใหม่บ้าง อยากดูเกมใหม่บ้าง สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน อ่ะหมดไปแล้ว อืม ยังไงอ่ะ อ่ะขอลดแล้วกันเหลือเยอะ เหลือยี่สิบบาท ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย อ่ะใส่เทอร์โบไปด้วย สามสิบรอบปะ เผื่อมันมานะ ต่อไหมล่ะ ไม่ต่อ ปึ๊บ อุ้ยขออีกตัวหนึ่งเอ้ย ทุกคนฟรีเกมมาแล้ว bet ยี่สิบ bet สามสิบ ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เลย ไปสิบสองรอบ จะยังไงจะเป็นยังไงดูกันสิ bet ยี่สิบเนี่ย ไหลต่ออีกป่ะสี่เหลี่ยมตรงนี้ อือหือไม่มา ยังไม่ได้กลับคืนนะเรามาหนึ่งพันสาม โอ้มา มา มาก่อน มาก่อน เออ เออหกร้อยได้ใช้หรือเปล่า โอ้โหวายไม่ได้ใช้ทุกคน เสียดาย หกร้อยเก้าสิบสองบาท ได้กลับคืนมาแล้วปะ ที่เหลือก็มันเป็นของเราแล้วทีนี้ค่ะ เออ นั่นแหละ ขออีก โอ้โห ไม่ต่อ หืมฟรีเกม ปึ๊บ ควายสองตัว โอ้โห นี่แหละ โดนมังกรเขียวทุกคน นี่ อุ้ย เอาอีก เออ ขออีก ลง อื้อหือ ค้าง ค้างอยู่ข้างบน เอาอีก เอาอีก เออ ไหลอีก คูณสิบแล้ว อืม โอ้โห ขออีกรอบหนึ่งไม่ได้หรือไง คูณสิบเข้าไปแล้วอะ รอบสุดท้ายนะทุกคน อ่า ยังได้อยู่ ไหลปะ โอ้โห ไม่ได้ใช้อ่ะ เอ้ย โอเคอยู่นะ แค่นี้ก็พอแล้วนะทุกคนนะ เบรกก่อน อ่ะ เอ้ย โดน โอ้โห เอ้ย เฮ้ย ทุกคน เออ แจ่มเลยแบบเนี้ยนะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ